สวัสดีพ่อแม่พี่น้องช่อง Simon NL channel มื้อนี้เฟนน่าจะพาพี่ โอ้ย ข่อยเอ้ย ขอลิ้นแข็งพี่น้อง <laughs> เฟนน่าจะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศย่างเลาะพี่น้อง เว้าไปกันลิ้นแข็งพี่น้องเอ้ย บอกก็บ่ออก ชมบรรยากาศหนาวๆ มาหาเลาะพี่น้อง เลิกเรียนแล้วก็หาเลาะ ชมบรรยากาศหนาวๆ พอได้ลิ้นแข็งพี่น้อง ท้องฟ้าก็แจ่มใสจักหน่อยหนึ่ง แสงแดดก็พอสลัวสลัวพี่น้อง คลิปวิดีโอบ้านๆคือเก่าตามสไตล์แม่ซีม่อน บรรยากาศวันนี้ก็ติดลบ 20 องศาเซลเซียสของประเทศเนเธอร์แลนด์พี่น้อง เฟนน่าพาเลาะ ย่างเลาะเบิ่งหิมะ ชมบรรยากาศพี่น้อง กล้องสะทบสะเทือนหน่อยหนึ่ง ขอโทษขออภัยเด้อจ้า แม่ซีม่อนก็ลืมอีกแล้ว ลืมไม้กันสั่น หนาวบ่เฟนน่า ถึงไฟแดงแล้วพี่น้อง ต้องข้ามไฟแดงจักหน่อยหนึ่ง เอาบรรยากาศ เอามาให้ชมพี่น้อง กดไฟแดงนะ กดไฟแดงแล้วพี่น้องจ้า ข้ามฝั่ง รอข้ามไฟแดงพร้อมเฟนน่าเด้อจ้า ไป ข้ามไฟแดง แล่นก่อนแม่แล้ว ข้ามมาแล้วพี่น้อง พู้น รถถังขยะ รถอีหยังพู้นมา ตามมาชมพี่น้อง หิมะหลายๆ ก็ย่างยากยากพี่น้องจ๋า <laughs> หิมะ มื่นหิมะ ขนาดข้าเบิ่งแต่รถพี่น้อง รถ ไป ย่าง มาหน่อย เฟนน่าล่าเริงคักพี่น้อง <laughs> เห็นหิมะ ซีม่อนประมาณย่างนำพี่น้องจ๋า ซีม่อนนอนหลับ นอนนั่น นอนเอาแรง เมื่อยกับหิมะคักหลายก็เลยได้นอนตอนกลางวัน ป้าป้า ซีม่อน เออ เฟนน่า เอิ้นชื่อลูกก็เอิ้นชื่อผิดพี่น้องเอ้ย ลิ้นแข็ง เอ้ย ลิ้นแข็งคัก ย่างชมบรรยากาศสักหน่อยหนึ่ง ซ้ำมีแดด สลัวสลัว แม่ซีม่อนกับพากย์แน่ บ่พากย์แน่จ้า ลิ้นแข็ง ขนาดเว้าขึ้นหน้าคลิปก็เว้าผิดเว้าถืกพี่น้อง อย่าถือสาเด้อ มันหนาวหลายๆ ก็เว้าผิดสักหน่อยหนึ่ง ไปแล้วเฟนน่า บ่รอถามแม่เลย เฟนน่า นี่พี่น้อง ท้องฟ้าก็แจ่มใสดี ถังขยะเขาเจ้าก็มาเก็บ ประเทศนี้สะอาดจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง มีเขามาเก็บขยะ พลาสติก กระดาษ กระดาษรวม เอ่ย ถังขยะรวมพี่น้อง พู้นไปข้างหน้าพู้นก็ไปทางหม่องอันไหนโรงเรียนซีม่อน ไปย่าง พามาชมบรรยากาศ <laughs> หิมะ มื้อนี้บ่มีแมวตัวใดออกมาหาเพ่นพ่านเลยพี่น้องจ๋า พู้นท้องฟ้าแจ่มใส มีแดดงามคักงามแน่ ท้องฟ้าก็สีฟ้าๆ พี่น้อง พู้นน่ะ ก้อนเมฆ ขนาดเดินเร็วๆ แท้ แม่ก็ย่างยากพี่น้องเอ้ย หิมะมันหนาคักโพด ย่างสะทกสะเทือนหน่อยหนึ่งก็ขอโทษด้วยพี่น้อง หิมะมันหนาละลายเดินยาก เดินไปก็ส่ายหัวแงกๆ พร้อมพี่น้อง มีแต่ก้อนน้ำแข็งบอกยังไง เอาปีนขึ้นไปสูงโพดแล้วเนี่ยตกเลยนะ แล้วเขาเจ้าเกตหิมะออกมาไว้หน้าบ้านพี่น้อง เขาไปเล่นบ้านเพิ่นเฮ็ดหยัง มาพี่ เห็นหิมะก้อนใหญ่ๆ บ่ได้ ฮอดจะไปเล่นในบ้านเพิ่น มา เร็ว แฟนนะ หิมะ เบิ่ง ไปเล่นหิมะบ้านเขาเจ้า เห็นหิมะก้อนใหญ่ๆ ก็อยากเล่น เอาพี่น้อง จะเล่นหิมะหน้าบ้านเขาเจ้า มาแม่ เร็วๆ เขากลับบ้านเฮา เอาแล้วพี่น้อง เล่นหิมะหน้าบ้านเพิ่นแล้ว เอาความสำบายเจ้าเถอะล่ะเอ้ย หน้าบ้านเขาเจ้าเด้อพี่น้อง เห็นหิมะกองใหญ่ๆ อยู่ไสก็นอนเล่นเลยพี่น้องจ๋า เด็กน้อยมักคัก หมู่จะคำว่าหนาว ถุงมือก็บ่ใส่ มาแม่ กลับบ้าน เพิ่น สวัสดีพี่น้องเพิ่นแน่ คลิปวิดีโอสิจบม่วนแล้ว <laughs> ขำกันพี่น้อง เบิ่งรถเด้อ ข้างหน้าข้างหลังหาซ้ายขวา เบิ่งเป็นบ่ ซ้ายขวา ฟังรู้เรื่องอยู่เด้อพี่น้อง ขนาดฟังลาวรู้เรื่องอยู่ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชมให้กำลังใจช่อง Simon NL Channel ด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ มื้อนี้แม่ซีม่อนก็เล่น ลงคลิปวิดีโอ ลงเอาสารวันลงเอาเลยพี่น้องจ๋า กระเทินได้ออกจากบ้านหลายรอบก็ลงคักลงแน่เลยพี่น้อง <laughs> ไปแล้วฟีน่า กลับบ้านแล้วพี่น้องจ๋า เอาขืนปีนอีกแล้วพี่น้อง ตกลงมาเด้ มาแม่ เอาพี่น้องแฟนนาก็ขอลาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า คลิปวิดีโอบ้านๆมาก็กดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ซีมอนแฟนนาในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากติดตามคลิปต่อไปเด้อจ้า บ๊ายบาย